ประเทศไทยของเฮาตอนนี้มีประชากรงัวหลาย มีงัวหลาย จีนเป็นชาติมหาอำนาจ ซึ่งมีประชากรหลายและต้องการบริโภคเนื้องัวหลาย สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน ทางออกที่สำคัญนะครับในประเทศของเฮาในการซื้อขายงัวนั่น ก็คือว่าจะเฮ็ดจั่งใดให้งัวที่มีหลายในประเทศเฮาระบายออกให้เร็วที่สุดนะครับ และจำนวนหลาย เพราะว่างัวในประเทศเฮานั่นมีหลาย ประเทศที่เป็นประเทศที่น่าจับตามอง แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่สามารถระบายงัวในประเทศเฮาได้นั่น คือประเทศจีน ในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งเป็นมุมมองแค่คนเดียว ประเทศจีนนะครับ มีประชากรหรือคนในประเทศของเขานะครับ มีหลายนะครับ มีหลาย จำนวนประชากรของเขานั่นมีถึง 1,400 คนนะครับ ประเทศจีนนะครับ ในปี 66 นั่นนะครับ ผลิตงัวออกมานะครับ ประเทศเขาก็สามารถผลิตงัวออกมาได้คือกัน แล้วก็แต่ว่าบ่เป็นที่พอของการบริโภคของคนในประเทศ จีนผลิตงัวนะครับ ถือว่าเป็นรายสี่ของโลกนะครับ รองจากสหรัฐอเมริกา บราซิล แล้วก็ประเทศในยุโรป แล้วก็งัวในประเทศจีนนะครับ งัวในประเทศจีนนะครับ มีประมาณ 50 ล้านตัวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพันธุ์ลูกผสม การเลี้ยงงัวของจีนส่วนใหญ่เป็นของเกษตรกรรายย่อย เฮ็ดให้การผลิตบ่เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศ ทีนี้นะครับ เฮามาเบิ่งการนำเข้างัวของประเทศจีนนะครับ ว่าเพิ่นนำงัวเข้าในประเทศ มีประเทศใดแน่นะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ ประเทศออสเตรเลียนำเข้างัวหลายนะครับ เพิ่นนำเข้างัวจากประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะครับ คิดเป็น 60% ของการนำเข้า ออสเตรเลียเนี่ยนำเข้างัวนะครับ ต่อปีนี่ถึงประมาณ 80,000 ตัวต่อปีนะครับ แล้วก็ประเทศนิวซีแลนด์ 40,000 40,000 กว่าตัวนะครับ ต่อปี แล้วก็อุรุกวัย 80,000 ต่อปี ประเทศชิลีนะครับ ถึง 7,000 กว่าโตนะครับ แล้วก็ประเทศลาวนะครับ นำเข้าหน่อยอยู่นะครับ นำเข้าหน่อยอยู่ เพียง 184 ตัวเท่านั้น ก็แสดงว่าประเทศลาวยังมีการกำลังการผลิตบ่เพียงพอ ที่จริงแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ เพิ่นนำเข้างัวจากไทยนี่หลายนะครับ หลาย การระบายออกอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าอิหยังครับ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ผลิตงัวในปริมาณตามที่เพิ่นต้องการ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยอยู่ในบัญชีรายชื่อนะครับ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่ห้ามนำเข้านะครับ ถือว่าเป็นประเทศดินแดนที่มีโรคระบาดสัตว์ ซึ่งโรคระบาดสัตว์มีดังต่อไปนี้นะครับ โรคปากและเท้าเปื่อย โรคลัมปีสกินนะครับ แล้วก็รวมถึงสุกรนะครับ หรือหมูนะครับ แอฟริกาในสุกร กาฬโรคสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ หรือกาฬโรคแอฟริกาในม้านะครับ ซึ่งเพิ่นห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด บ่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์กีบคู่นะครับ ซึ่งเป็นงัวควาย พวกหมู พวกแกะแพะ สรุปแล้วไทยส่งออกไปยังจีนแทบบ่ได้เลย ความเร่งด่วนนะครับที่จะต้องเฮ็ดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเฮ็ดได้ ก็จะสามารถระบายประชากรงัวของไทย ซึ่งมีหลายออกไปได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ งัวที่นำเข้าประเทศจีน จะเอาไปพักไว้ที่ประเทศลาวนะครับ ซึ่งการพักไว้ที่ประเทศลาวก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ควบคุมการระบาดโรคในสัตว์ ประมาณ 30 มื้อเลยทีเดียวนะครับ ความเร่งด่วนนะครับ คือการบริหารจัดการฟาร์มต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ที่เพิ่นกำหนดไว้นะครับ แล้วก็ในคอกในมาตรฐานของการเลี้ยงงัวนะครับ จีนมีกำลังผลิตเนื้องัวนะครับ ถึง 7.53 ล้านตัน แต่ผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคถึง ถ้าผมจำบ่ผิด 70 ล้านตันเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่ากำลังในการผลิตงัวยังบ่เพียงพอนะครับ ทีนี้โจทย์นะครับ ตั้งคำถามว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ เฮาจั่งสิส่งออกจีนได้นะครับ เพื่อระบายงัวในประเทศนะครับ ประชาชนธรรมดานะครับ ในครัวเรือนนะครับ บ่มีทางที่จะส่งออกได้โดยเด็ดขาดนะครับ มันต้องขึ้นกับนโยบายของรัฐว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ความต้องการเขาเนี่ยหลายนะครับ เขาเพิ่นนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ถึง 60% นะครับ เนื้องัวนะครับ หรืองัวตัวนี่นะครับ ก็ยังมีความหวังนะครับว่าประเทศไทยของเฮาจะส่งออกงัวไปยังประเทศจีนได้ อันนี้ก็เกินความสามารถของประชาชนนะครับ คนบ้านเฮา ขึ้นกับการทำงานของภาครัฐแล้วว่าจะเฮ็ดจั่งใดให้ประเทศเขายอมรับ ให้ประเทศเขานำเข้างัวจากประเทศไทย กำลังการบริโภคนั้นมหาศาลนะครับ กำลังบริโภคของจีนนั้นมหาศาล ก็จะเป็นทางเดียวบ่นะครับ ในความคิดผมเนี่ย ที่เฮาจะระบายประชากรงัวได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเทียบกับประชากรตามที่รัฐบาลได้กล่าวถึง บ่ว่าจะเป็นเวียดนามซึ่งมีประชากร หรือซาอุดีอาระเบียซึ่งมีประชากรยังน้อยอยู่นะครับ จีนคือความหวังการระบายงัวในประเทศเฮาบ่ จีนต้องการงัวปริมาณมาก แล้วก็ถามว่าประเทศของเฮาเฮ็ดหยังอยู่ คือยังบ่สามารถส่งงัวออกไปยังประเทศจีนได้ ยิ่งงัวอยู่โดนนะครับ ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูนั่นก็จะมากตามมา ความเดือดร้อนของเกษตรกรพี่น้องก็ยังคงอยู่ในระยะโดนนะครับ มันโดนแล้วนะครับ มันโดนแล้วนะครับ หลายปีมาแล้ว ก็ยังส่งงัวออกไปประเทศจีนบ่ได้ ทั้งๆ ที่จีนเป็นตลาดในระดับโลก แล้วก็ไทยมีโอกาสที่จะนำเข้าไปยังประเทศเขา มีโอกาสส่งออกไปยังประเทศจีนได้อยู่ แล้วจะถ่าอีหยังอยู่นะครับ ว่าจะเฮ็ดจั่งใด คือบ่ฟ้าวเฮ็ดแน่นะครับ ฝากนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนลองคิดเบิ่งเอานะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ หาก FC นะครับ ผู้ที่ฟังแล้วมักนะครับ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกินด้วยนะครับ